ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนระอุกองทัพฟาโรห์เมนเคอาเร กษัตริย์หนุ่มผู้ทะเยอทะยานกำลังเผชิญหน้ากับกองทัพพันธมิตรจากนูเบียและลิเบียเหล่าทหาร ทั้งสองฝ่ายต่างมุ่งมั่นที่จะคว้าชัยชนะในสงครามครั้งนี้เมนเคเรบนหลังม้าศึกสีดำสวมเกราะทองอร่ามมองดูศัตรูอย่างไม่หวั่นเกรงพระองค์ มุ่งมั่นที่จะสืบทอดบัลลังก์จากพระบิดา และปกครองอียิปต์ให้รุ่งเรือง เสียงแตรดังกึกก้องเป็นสัญญาณให้การต่อสู้เริ่มต้นทหารทั้งสองฝ่ายตะลุมบอนกันอย่างโหดเหี้ยมฝุ่นควันตลบอบอวนไปทั่วเสียงร้องโหยหวนดังก้องสนั่น เมนเคอาเรฟันศัตรูที่ขวางหน้าตายเกลื่อนพระองค์ช่างเก่งกล้าหาญดาบของพระองค์รวดเร็วเฉียบคมทหารนูเบียและลิเบียต่างหวาดกลัว พลังของฟาโรห์หนุ่ม การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดเป็นกองทัพพันธมิตรก็เริ่มถอยร่น เมนเคเรกองทัพอียิปต์ไล่ฆ่าศัตรูจนราบคาบ ชัยชนะเป็นของฟาโรห์เมนเคอาเร มองดูสมรภูมิที่เต็มไปด้วยศพทหารของพระองค์ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจ สงครามครั้งนี้เป็นบทพิสูจน์ความกล้าหาญและความสามารถของเมนเคเร พระองค์ทรงกลายเป็นที่เคารพยกย่องไปทั่วอียิปต์